สวัสดีครับ Carcamkorea dot com นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวใหม่ล่าสุดของ Lukas นะเป็นรุ่น เก้าสามเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น สอง กล้องหน้าหลังนะครับ แล้วก็ จุดเด่นเขาตัวนี้ก็จะมาในเรื่องเรื่องของการ support เอ ดี เอ เอส นะครับ จะใช้ชิปเป็น ambarella a เจ็ด นะครับ เป็นกล้อง Lukas รุ่นแรกที่เปลี่ยนชิปมาใช้ชิปนี้นะครับ ก็คือความคมชัดสูงมาก นะครับ support เอ ดี เอ เอส ก็คือระบบแจ้งเตือนเวลาเข้าใกล้รถคันหน้าหรือออกนอกเลนหรือความเร็วเกินนะครับ เอาไว้สำหรับคนที่กลัวหลับในก็จะมีเสียงแจ้งเตือนตรงนี้ให้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีระบบในนี้ของสำหรับรถยุโรปนะครับ แล้วก็มี memory ตัวนี้ที่นำเข้ามาจะเป็นรุ่นที่มี จี พี เอส นะครับ แล้วก็จะมี memory memory มาให้ สามสิบสองกิกกับแปดกิกก็รวมเป็น สี่สิบกิกนะฮะ นี่เป็นโมเดลที่นำเข้านะครับ เป็นรุ่น Type Type B นะครับผม with จี พี เอส นะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวมาเปิดกล่อง unbox กันดูครับ แต่ผมขอคุยเรื่องของสเปคของรุ่นนี้ก่อนนะฮะ ว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ ในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ ด้านหน้า แล้วก็เป็นสองกล้องหน้าหลัง Full เอช ดี เหมือนเดิมนะครับสองกล้องหน้าหลังเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ระบบก็จะมีส่วนของ ดับเบิลยู ดี อาร์ เพิ่มเข้ามานะครับ จอจะเป็น สามจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ Memory ให้มาในกล่องก็ สามสิบสองบวกแปด ที่คุยเมื่อกี้ ตัวนี้จะเป็น lowest current ก็คือจะกินไฟน้อยกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ เขาพัฒนาระบบมา Support เอ ดี เอ เอส นะครับ เหมือนพวก Marcus หรือ Thinkware ที่มีระบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือใช้ชิปเดียวกันเลยเป็น ambarella a เจ็ด แบบเดียวกับ GoPro นะครับ Lukas Night Vision ก็คือตัวนี้เขาว่ากลางคืนจะดีขึ้นมานะครับผม ในส่วนของสเปคของกล้องนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ที่ สามสิบ เฟรม กล้องหลังก็เป็นที่ สามสิบ เฟรมนะครับ เป็นรุ่นแรกที่เป็น สามสิบ เฟรมทั้งหน้าและหลัง เพราะปกติของ Lukas กล้องหลังจะเป็นที่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ อันนี้เป็นรุ่น สอง กล้องหน้าหลังนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นชิปตัวเดิมนะครับ Sony imx สามสองสอง นะครับ ตัวที่ดีที่สุดของตอนนี้แล้วนะครับ อ่า อันนี้อย่างหนึ่งก็คือ Highest Storage Capacity นะครับ ตัวนี้ รองรับ Memory ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ กล้องติดยนต์รองรับ Memory ได้ถึงหนึ่งเทราไบต์เหมือนฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยครับ แต่ก็คือเป็นห้า ห้าร้อยสิบสองบวกห้าร้อยสิบสองนะครับ คือใส่ได้สองสล็อตนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือ Memory ใหญ่จะเป็น เอส ดี card นะครับ ก็คือในโหมดการบันทึกขับขี่ทั่วไป ส่วน เกิดแรงกระแทกจะย้ายมาส่วนของ Memory เล็กนะครับ รองรับภาษาถึง ยี่สิบเอ็ด ภาษานะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนเดิม support ส่วนของ ซี พี แอล ได้นะครับ มี จี พี เอส ให้ แล้วก็มีส่วนของ ส่วนของแบตเตอรี่ discharge ก็คือบันทึกขณะจอดได้ต่อตรงเข้าฟิวส์รถนะครับ เดี๋ยวมา unbox กันดูครับว่าข้างในมีอะไรมาให้อันนี้ผมยังไม่เคยเปิดนะครับ เปิดพร้อมกันเลยครับครั้งแรก โอเค ซูมออกอย่างนี้ฮะ เปิดมาเจอส่วนของเนี่ยฮะ อันนี้เป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ของเขานะครับ จะเป็นรุ่นจอ แอล ซี ดี สามจุดห้า นิ้วนะฮะ ก็จะมีส่วนของข้างในก็จะเป็นส่วนของการติดตั้ง สอนในส่วนเรื่องของการติดตั้งครับ การต่อเข้าฟิวส์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเพราะเรารับติดตั้งอยู่แล้วนะครับ มาที่ร้านได้เลย นี่ครับตัวจริงเขานะครับมาแล้วครับ ก็จะเหมือนส่วนของ เก้าสามเจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ไม่มี Wi-Fi นะฮะ แต่กรอบด้านนอกจะเป็นสีทอง ตรงนี้สีทองนะครับ เลนส์จะเป็นสาม สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นส่วนของใส่ Memory Card ได้สองอันเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยดูส่วนของตัวกล้องอีกทีหนึ่งฮะ Memory เนี่ยฮะ ให้มา สามสิบสองกิกเลยนะครับผม สุดยอด กล้องหลังเป็น Full เอช ดี นะครับ ที่ สามสิบ เฟรมนะฮะ ผมขอดูโค้ดหน่อย จะเป็น lk เก้าเจ็ดเก้า นะฮะ โอเค มาดูในส่วนของในกล่องนะฮะ มีอะไรให้อีก ก็ในกล่องก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีสายที่ต่อเข้าฟิวส์นะครับหนึ่งอัน สายกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ นี่กล้องหน้ากล้องหลังเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้มาห้าเมตรนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของอ่าเหล็กหกเหลี่ยมที่เอาไว้ขันส่วนของฐาน แล้วก็จะมีส่วนของสติกเกอร์ให้นะครับ ต่อมาดูในส่วนของฐานยึดให้เหมือนเดิมสองเอ่อสองแบบก็จะมีแบบล็อกแบบสไลด์กับแบบล็อกแน่นนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ มี card reader ให้หนึ่งอันนะครับท่านี้ฮะของเดี๋ยวดูที่ตัวกล้องครับ ตัวกล้องของรุ่น เก้าสามเก้าศูนย์ นะฮะ ข้างหน้าจะเป็นสีทองนี่บอกนะครับ จอจะเป็นจอขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอ ที เอฟ ธรรมดานะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างก็จะเป็นส่วนของที่ระบายความร้อนนะครับ ปกติ เก้าสามเจ็ดศูนย์ จะมีส่วนของ Wi-Fi นี่เขาตัดออกนะครับ ไม่ได้ใช้ นี่นี่คือ เก้าสามเก้าศูนย์ นะฮะ AD ส่วนฐานจะมี จี พี เอส อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมี จี พี เอส ดูแบรนด์ จี พี เอส นะครับ ส่วนของหน้าเลนส์จะเป็น สามสิบเจ็ด ที่แถมมาในกล่องจะเป็น ยู วี นะฮะ สามารถซื้อ ซี พี แอล เพิ่มได้ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนเป็น ซี พี แอล เลนส์ได้นะครับ ก็จะมีส่วนของไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านหน้านะฮะ ด้านข้างเมื่อกี้ที่โชว์ไปก็คือจะมี Memory ให้สองสล็อต ก็จะมีส่วนของ Micro เอส ดี card นี้ให้ให้มาแปดกิกนะครับ แล้วก็ Memory ส่วนของตัวกล้องนี้อย่างที่โชว์ก็คือ สามสิบสองกิกนะฮะ สวิตช์สาม step เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมี off เอ ซี ซี แล้วก็ on นะครับ เหมือนเดิมสาม step ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เสียบ อ่า ส่วนของเขาเรียก เขาเขียนว่า cam in นะครับ ก็คือ เอ่อเป็นส่วนของกล้องกล้องหลังที่มา connect กันก็เข้าส่วนของรูนี้นะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของต่อต่อส่วนของ อ่าเดี๋ยวผมขอดูนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นส่วนของ ดี ซี in ก็คือต่อไฟฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ โอ บี ดี ก็คือต่อนี้แต่ โอ บี ดี ไม่ไม่ได้นำเข้ามานะครับ นี่เป็นส่วนของ Lukas ตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวผมจะ test ภาพแล้วก็ มาทดสอบให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี้ส่วนของการ unbox แล้วคุยกันเรื่องของสเปคครับผม โอเคขอบคุณมากครับ มีคำถามอะไรมาดูที่ร้านได้เลยครับผมครับ สวัสดีครับ